แต่จะมาสอนวิธีทาลิปแบบสาวเกาหลีแบบง่ายๆเลยค่ะ จะใช้เป็นลิป Mini Matte KATHY นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เป็นสีนูดส้มตุ่นๆนะคะ แตะนิดเดียวนะคะ เมื่อกี้ก็คือแบบเกลี่ยได้ทั่วปากแบบนี้เลยนะคะ ทาเลยเลยขอบปากไปนิดนึงนะคะ ปากจะได้ดูแบบอิ่มๆ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ สีน่ารักมากๆเลย แต่ถ้าอยากให้หน้าดูสดใสขึ้นนะคะ แต่จะใช้ blush cream tint นะคะ เบอร์ ศูนย์หก บอกเลยว่าลูกรักมากๆ เพราะว่าทาคู่กันแล้วมันสวยมาก อื้อหือมันจะเป็นสีแบบแดงกร่ำๆ คือสวยมาก ดูสุขภาพดีเหมือนกินมะเขือเทศมา แปดร้อย ลูก บลัชเนื้อครีมตัวนี้คือติดทนมาก ดูสิ สีแก้มคือน่ารักขึ้นมาเลยอะ นี่เห็นไหมคะ ทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะคะ ตลับเดียวจบ สำหรับใครที่สั่งซื้อลิป Mini Matte ห้าแท่งเท่านั้นนะคะ รับไปเลยค่ะ blush cream tint เบอร์ ศูนย์หก นะคะ สีแดงกร่ำน่ารักน่ารักแบบนี้ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีไปเลยนะคะ จำนวนจำกัดนะ เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ห้าแท่งรับไปเลยค่ะ